โครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี 3 ครั้งแรกกับการปลูกปัญญาธรรมสัญจรไปอย่างทุกภูมิภาค เพื่อค้นหาเหล่าเด็กชายที่มีหัวใจพร้อมเป็นบุตรของพระพุทธองค์ นับเป็นปรากฏการณ์แห่งศรัทธาที่ปรากฏเสียงตอบรับจากเหล่าพุทธศาสนิกชนตัวน้อยทั่วประเทศ ที่ให้ความสนใจและสมัครเข้าร่วมในโครงการมากกว่า 1,500 คน สู่ขั้นตอนการพิจารณาของคณะกรรมการด้วยหลักเกณฑ์อันเข้มข้น เพื่อค้นหาตัวแทนน้องๆจากทั่วประเทศจำนวน 12 คน ที่จะก้าวเข้าสู่ร่มกาสาวพักตลอด 4 สัปดาห์แห่งการศึกษาธรรมะ เพื่อหล่อหลอมหัวใจดวงน้อยสู่เมตตาธรรม ซึ่งในปีนี้โครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมได้รับความเมตตาจากท่านพระมหาวุฒิชัยวชิระเมธีให้เกียรติมาเป็นพระอาจารย์ใหญ่ โดยมีคณะพระวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิมากมาย มาร่วมประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ทางธรรมให้แก่เหล่าสามเณรน้อย ณ ศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวัน จังหวัดเชียงราย ภายใต้แนวคิด เรียน รู้ รัก โลก กับบรรยากาศห้องเรียนธรรมะถ่ายทอดสดตลอดระยะเวลา 4 สัปดาห์ของการเรียนรู้วิถีแห่งธรรมที่จะน้อมนำเมตตาสู่หัวใจคนทั่วโลก โครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี 3
กลับเข้าสู่รายการ ThinkZone Show นะคะในช่วง Show Guest Show Game นั่นเองค่ะ
ยังอยู่กับพวกเราสองคนนะครับ แล้วก็จะมีแขกรับเชิญในวันนี้ขอบอกเลยว่าเขาจะมาแชร์ธรรมะครับผม
ค่ะ ถูกต้องค่ะเป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่จะมาส่งต่อแล้วก็มอบต่อให้กับน้องๆทุกๆคนนะคะวันนี้เนี่ยโอ้โฮพี่ป๋อขอบอกเลยว่าเป็นโอ้โฮน้องๆที่มาเนี่ยน่ารักทุกคนเลย
อ๋อแล้วก็เป็นโครงการดีๆด้วยนะที่จะมาแชร์กันนะครับ
ใช่เลยค่ะ
ตอนนี้แขกรับเชิญของเราก็พร้อมแล้วนะครับขอเสียงปรบมือนะครับ
ค่ะ
ต้อนรับคุณเนชนก วิภาตะศิลปินตำแหน่ง รองผู้อำนวยการหัวหน้าสายงานครูปลูกปัญญามีเดีย ผู้อำนวยการผลิตโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมครับ สวัสดีครับเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะขอเชิญค่ะ
ขออนุญาตเรียกว่าพี่เนตรได้ไหมครับ
ค่ พี่เนตรนั่นเองนะคะ
นี่ก็คือเรียกว่าเป็นแกนนำเลยนะครับ
ไม่รอเด็ก
ค่ะ
ในโครงการดีๆแบบนี้นะครับซึ่งปอเองเนี่ยก็ได้มีโอกาส
ถูกต้องเลยค่ะ
ไม่อยู่นี่นะ
ติดตามนะฮะโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมมาหลายปีแล้ว
อืม ใช่เลยเพราะว่าปีที่แล้วน้องๆก็มีโอกาสได้มาเนาะในรายการของเราเหมือนกันแล้วก็น่ารักนะคะทุกคนเลยขอถามนิดนึงค่ะถึงที่มาแล้วก็วัตถุประสงค์เนี่ยของโครงการนี้หน่อยค่ะ
อ๋อ น่ารัก
ก็เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยต้องบอกว่าเป็นแนวคิดของคุณสุภชัยเจียรวนนท์นะคะที่ท่านได้เป็นคนริเริ่มว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้ธรรมะเนี่ยถูกให้เด็กๆทุกคนเข้าใจได้ง่ายโดยผ่านเรื่องราวของการถ่ายทอดสดเป็นเรียลิตี้ธรรมะนี่ก็เป็นปีที่3และ
อืม
ครับ
2 ปีที่ผ่านมาก็ได้รับการตอบรับอย่างดีนั่นหมายถึงว่าเอาวัดมาไว้ข้างๆตัวคุณ
ค่ะ
คุณก็เรียนรู้ไปกับเด็กๆทุกคนที่ร่วมถ่ายทอด
อืม ครับผม
การเล่าเรียนธรรมะ
ค่ะ
ครับ
ผ่านรายการของเรา
อ
ครับ
ื
สิ่งดีๆแบบนี้ก็คือมอบให้กับคนทั่วๆไปก็คือมีการถ่ายทอดออกโทรทัศน์ด้วย
ม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับพี่บอกเป็นคนหนึ่งที่ดูนะแล้วคือใช่ๆคือนอกจากน้องๆที่เข้าไปบวชเนี่ยเขาจะได้เรื่องราวของธรรมะแล้วคนดูอะได้ธรรมะด้วย
เคยดูใช่ไหม ค่ะ แล้วที่สำคัญเนี่ยแอนแอบเห็นนะจะมีเป็นหนังสือด้วย
เออ ครับ
เกี่ยวกับสามเณรน้อยอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบอ่านหนังสือเนี่ยเราก็มีหนังสือด้วยใช่ไหมคะ
เออ
ก็คือจริงๆแล้วแต่ละปีเนี่ยเราจะมีการเก็บเรื่องราวที่เด็กทั้ง2รุ่นที่ได้บวชเอามา
ครับ
ค่ะ
ทำเป็นหนังสือการ์ตูนธรรมะให้ทุกคืนเนี่ยเข้าใจได้ง่ายโดยผ่านเรื่องราวเดิมทีเนี่ยเล่มแรกจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพรหมวิหาร4สังหาวัตถุ4แล้วก็มาเป็นปีที่2จะเป็นเรื่องไตรสิกขาเรื่องศีลสมาธิปัญญาก็เป็นเรื่องราวของเด็กเมื่อปีที่แล้ว
อ ม อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มาถ่ายทอดเป็นเรื่องราวธรรมะบนหนังสือการ์ตูน
อ๋
โอ้โ
ติดตามได้เลยสนุก
อ
ฮ
มากนะคะ
สุดยอด
แต่แน่นอนเลยว่าจะต้องมีโอ้โฮสามเณรน้อยตัวจิ๋วด้วยพี่ป๋อวันนี้เนี่ยจะขาด
ครับผม ในปีนี้ก็มา
ไปไม่ได้เลยเพราะว่ามาทุกปีมาตลอด่
ใช
ปีนี้เนี่ยก็มาด้วยแต่ก่อนอื่นเลยเรามี
มาด้วย
VTR ของน้องๆด้วยนะน้องๆสามเณรจะเป็นยังไงบ้างไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ใช่นะฮะเพราะฉะนั้น ไปชมกันครับ
เมื่อเหล่าฮีโร่ตัวน้อยมารวมตัวกัน การเดินทางเพื่อเรียนรู้ รัก โลกจึงได้เริ่มต้นขึ้น พี่นักวางแผนสมองใส อาร์มหนุ่มน้อยผู้อ่อนไหวและเงียบขรึม ว่านจอมพลังผู้แสนอวบอิ่ม อเล็กซ์หนุ่มน้อยผู้มาพร้อมกับ108คำถาม เหล่าฮีโร่ตัวน้อยที่จะต้องร่วมใจเพื่อความสามัคคี
เป้ยเป้ยเด็กน้อยเจ้าสำอางผู้น่ารัก เจไดหนุ่มน้อยว่าจางามและเปี่ยมด้วยความตั้งใจ โอ๊ะเด็กน้อยผู้ร่าเริงและทรงเสน่ห์ คิมหนุ่มน้อยผู้สดใสและเปี่ยมด้วยความทุ่มเท สี่ฮีโร่ตัวน้อยที่เปี่ยมไปด้วยคุณธรรมและน้ำใจ ภูเขาน้องเล็กหัวใจใหญ่ที่จะไม่ยอมแพ้ใครในโลก นะโมศิลปินน้อยผู้เปี่ยมด้วยจินตนาการ คิวอาตีสมองไร้ที่จะครอบครองหัวใจคุณได้ทุกโอกาส ไอซ์เด็กน้อยขี้อ้อนที่พร้อมจะสอนเรื่องธรรมะ สี่ฮีโร่ตัวน้อยผู้หาญกล้าที่พรั่งพร้อมด้วยไหวพริบและปัญญา เหล่าฮีโร่ตัวน้อยทั้ง 12 คนจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อเรียนรู้ความหมายของสิ่งที่พวกเขาต้องค้นหา แต่ทว่าการเดินทางที่แท้จริงของพวกเขาเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น เตรียมหัวใจของคุณให้พร้อม และร่วมค้นหาความหมายของคำว่าเรียน รู้ รัก โลกไปพร้อมกับเหล่าฮีโร่ตัวน้อยทั้ง 12 คนได้ ใน สามเณรปลูกปัญญาธรรมปี 3
เย้
โอ้โฮพี่ป๋อพี่อาร์มเมื่อกี้นะคะน้องๆแต่ละคนเนี่ยน่ารักมากเลยแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่นะคะกับตัวแทนสามเณรนะคะที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้นะคะ
ครับผม วันนี้มา 4คนนะครับเดี๋ยวจะให้แต่ละคนเนี่ยแนะนำตัวนะครับชื่อนามสกุลอายุเรียนอยู่ที่ไหนนะครับไซส์รองเท้าเบอร์อะไรคุณพ่อคุณแม่ชื่ออะไร
ใช่เลยค่ะ ไม่อันนั้นลึกไป
อ๋อลึกไปเหรออ๋อไม่ต้องพี่บอกพูดเล่นนะฮะเอาแค่ชื่ออายุแล้วก็โรงเรียนพอครับ
ลึกไปลึกไป อา อาโอเคค่ะ คนแรกเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนิพลบุษราคำครับ ชื่อเล่นชื่ออาร์มครับ
อ่า
อยู่โรงเรียนฤทธิยวนาลัยครับ
อ
ครับผมื
ม
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธีรเล็กจิวพงศ์ครับชื่อเล่นชื่อทีครับอยู่โรงเรียนแย้มสะอาดลาดพร้าวครับอายุ10 ขวบครับ
ครับผม
อ๋อคนต่อมาเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนาคเรศโพธิรัตน์ อายุ 9 ปีครับ
ครับ
อยู่โรงเรียนภักดีวิทยาครับ
อืม
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวัชรณัฐ จิรติการครับ ชื่อเล่นผมชื่อเป้เป้ครับ อยู่โรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการครับ
อืม
ขอชื่อเล่นอีกทีหนึ่งได้ไหมฮะ
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นผมชื่อว่าเป้เป้ครับ
ชื่อเล่น เป้ยเป้ยนะแล้วคนเมื่อกี้ชื่ออะไรครับ
เปยเปย
น้องว่าน
น้องว่านนะครับโอ้น้องว่านนี่ดีเนาะ
น้องว่านอ่ะคนนี้ชื่ออะไร ชื่อ
มีที่วางไมค์ส่วนตัวด้วยอ่ะ
ซีค่ะ
<laughs> แซวเล่นแซวเล่น
ไม่แล้วคือน้องว่านเนี่ยอายุ9ขวบนะแต่น้องคนนี้เนี่ย10ขวบใช่ไหม
ฮะ ครับ
น้องอเล็ก
แต่น้อง
อเล็กซ์ 10 ขวบ
อาเล็ก 10ขวบแต่ว่าน้องว่านเนี่ยตัวนำอเล็กไปประมาณ3ขวบแล้วนะ
ครับ โอ้นะฮะแล้วก็คนที่สูงๆนี่ก็คือน้องอาร์มนั่นเองนะครับทั้ง4คน่นี้วันนี้ก็มาเป็นตัวแทนนะครับของสามเณรปลูกปัญญาปี3 นะครับ
อ่า อา ใช่เลยค่ะพี่ป๋อซึ่งโอ้โหเมื่อปีที่แล้วเนี่ยน้องๆก็มีตัวแทนมาเหมือนกันเนาะอยาก
ครับผม อยากจะบอกว่าการคัดเลือกเนี่ยกว่าจะได้มาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะต้อง
เข้มข้นมากเลยคัดเลือก
ใช่
ถามพี่เนตรดีกว่า
กันยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะก็ปีนี้นะสมัครเข้ามาตั้ง 1,500 กว่าคน
โอ้โห
จากทั่วประเทศเพราะปีนี้เราเปิดเป็นธรรมสัญจร
ครับผม
ค่ะ
คือเปิดให้ทุกคนจากทั่วประเทศเข้ามาสมัครรวมกันทั้งหมด
ค่ะ
1,500 กว่าคนเราคัดกรองออกมากว่าจะเป็น 12 คนสุดท้ายเนี่ย
อืม
ต้องบอกคณะกรรมการหนักใจเป็นอย่างยิ่ง
อืม ครับผม
ค่ะ
คณะกรรมการจะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆที่มานั่งร่วมคัดกรองของเราไม่ว่าจะเป็นด่านแรกในการคัดกรองจากความพร้อมของเด็กก่อนหลังจากนั้นก็มาดูจากความพร้อมของพ่อแม่
อืม
ครับ
ค่ะ
มาดูความพร้อมของโรงเรียนและครูบาอาจารย์
ครับ
ค่ะ
จนสุดท้ายเนี่ยต้องเอาเขาทั้งหมด 30 กว่าคนที่เราคัดรอบสุดท้ายเนี่ยมาอบร
ครับ อืม
อ๋อ
มแล้วจน 3 วัน 2 คืนดูว่าจริงๆแล้ว character ของเขาเนี่ยเขาอยากบวชจริงๆหรือไม่
อื
จนได้มาเป็น
อืม
ม
12 คนสุดท้าย
สุดยอดเลย
โอ้โฮเรียกได้ว่าเข้มข้นมากเลยพี่ป๋อกว่าจะได้มาเป็น12คนสุดท้ายเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
นะครับ 10 ครับ
ไม่ใช่เลย
12คนนี่เยอะกว่าปีที่แล้วหรือเปล่าครับพี่เนต
ปีที่แล้ว 9 คน
ใช่ไหมฮะ
อาอันนี้
ค่ะ
อ๋อ
เพิ่มมาอีก3คนอย่างงี้ปีหน้าก็คงเป็น15คนใช่ไหมคะ
<laughs> ก็เรียกว่าทางทรูเนี่ยอยากเพิ่มโอกาสให้กับเด็กๆ
<laughs>
ใช
ไง
ใช่เราอยากเปิดโอกาสให้เด็กทั่วประเทศได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้เรื่องธรรมะพร้อมๆกันกับเรา
่ อืมงั้นเดี๋ยวขอสัมภาษณ์น้องๆหน่อยนะคะว่า
ครับผม
เอาเลย
น้องๆเหตุผลที่อยากจะบวชเนี่ยคืออะไรยังไงบ้างเพราะว่าเป็นเด็กๆอยู่เลยบางคนเนี่ยยังอยากแบบว่าสนุกสนานแต่ทำไม
ครับ
อืม
เหตุผลอะไรน้องๆถึงมาบวชกันคะ
ค่ะ
อ่ะเป้ยเป้ยก่อนเลยลูกก่อนที่จะเล่นไมค์พี่พังไปกว่านี้ <laughs> นะทำไมหนูอยากบวชครับ
บวชให้ครอบครัวผมครับ
โอเค
โอ้โฮ
นี่
คนต่อมาคนต่อมา
สุดยอดเลย
บวชให้พ่อแม่ครับ แล้วก็
ครับผม
ใช้เวลาว่างในปิดเทอมให้เป็นประโยชน์ด้วยครับ
อ
ดีครับอ่ะ
ื
ว่านครับว่านนะ
ม
ก็อยากจะบวชเพราะว่าจะได้บวชให้ครอบครัวแล้วก็จะได้ไปเจอท่านวอด้วยครับ
ครับผมอ๋อ
อื ม
เดี๋ยวต้องถามอเล็กซ์นิดหนึ่งอเล็กซ์รู้จักท่านวอด้วยเหรอลูก
ครับ
หนูรู้จักจากไหนครับ
ผมอ่านหนังสือของท่านแล้วก็ดูวิดีโอของท่าน
โอ้สุดยอดเลย
สุดยอดมากเลยแล้วคือว่าน้องเนี่ยเป็นลูกครึ่งด้วยใช่ไหมคะคือจะเห็นได้ว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็จะมีที่เป็นลูกครึ่งเนาะมาบวชเนี่ยแล้วปีนี้ก็มีด้วยซึ่งเป็นเรื่องที่แบบว่าน่าภูมิใจมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
จริงๆก็จะทำให้เห็นว่าไม่ว่าจะชนชาติใดก็
พี่ป๋อ
ใช
สามารถที่จะเรียนรู้เรื่องราว
่
ใช
ของศาสนาพุทธ
่
ธรรมะอือ
ได้
ถูกต้องเลย
ฮึ
นะครับน้องอาร์มครับ
อาแล้ว
ครับ
ครับผม
ค่ะเหตุผลที่อยากจะบวช
<laughs> เหตุผลลูก
อ๋ออยากทดแทนบุญคุณให้พ่อแม่ครับ
อ๋อ
โอ้โฮน้องๆหลายๆคนก็มีเหตุผลค่อนข้างเหมือนกันเนาะที่อยากจะทดแทนบุญคุณให้พ่อแม่แล้วพี่แอนถามนิดหนึ่งค่ะว่าเราเตรียมตัวยังไงบ้างก่อนที่เราจะมาบวชเนี่ยเราได้แบบฝึกความพร้อมยังไงนั่งสมาธิสวดมนต์อะไรยังไงบ้าง
ใช่ ใช่ อืม
ก็ฝึกสวดมนต์แล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ฝึก อดข้าวเย็นนะครับ
อ
อ๋อใช่ๆๆพอไปบวชปั๊บเนี่ยนะฮะเราต้องอดมื้อเย็นใช่ไหมลูกนะครับบางทีอะเราเป็นเด็กบางทีหิวไงขนาดเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ย
ื ม ค่ะ หิว นี่คนที่ 3คนที่3นี่ต้องหิว
ยังหิวเลย
ต้องลองถาม
สุดแน่ๆเลย
ว่าน
น้องว่านสิ
น้องว่านอา
ว่านไหวไหมบอกพี่หน่อยว่านไหวไหม
อา ไห
อดข้าวเย็นไหวเหรอ
ว อาคนต่อมาอาเล็กเราเตรียมตัวยังไงบ้าง
<laughs>
ก็ผมเตรียมตัวโดยการ อ่านหนังสือสวดมนต์แล้วก็ ฝึกอดข้าวเย็นด้วยครับ
อืมแล้วเราหิวไหมหิวไหมช่วงนี้
อืม
ก็ไม่ค่อยหิวมากครับปกติผมก็ไม่กินอะไรมากครับ
ครับผม
อ๋อเลยตัวเล็กไงพี่ป๋อ
ครับผม
อาคนต่อมา
เอาเป้ยเป้ยนี่ก็ดูท่าทางจะยากเหมือนกันถามเป้ยเป้ยบ้าง
อา ถามว่านก่อนถามว่านก่อน
ว่านก่อนเหรอ
ว่านก่อน
ว่าน
เอาว่าน
อาว่านก่อน
น้องว่านว่าไงลูก
ก่อนก็ได้อ่ะ
เราพร้อมยังไงเตรียมตัวยังไงบ้าง
ฝึกสวดมนต์ครับ แล้วก็อดข้าวเย็นครับ
วันนี้เราอดแล้วนะ
แล้วเราหิวไหมเราหิวไหม
ครับ ไม่หิวครับ
ไม่หิวเหรอเราทำได้ด้วยเหรอ
ไม่หิวนี่
ได้ครับ
สุดยอด
ได้ด้วยคือต้องบอกนิดหนึ่งนะเนี่ยยืนอยู่อย่างเงี้ยเรียงเป็นแถวหน้ากระดานนะแต่พี่แอนน่ะไม่เห็นหน้าน้องว่านหรอกนะแต่พุงน้องว่านเนี่ยมาอย่างงี้แล้วคือพี่แอนเห็น
ครับ <laughs> ครับผม อ่าก็เรียกว่าศึกออกมานี่ณเดชน์อ่ะนะแล้วก็อ่ะไปเป้ยบ้างลูก
คนสุดท้าย ผอมผอม
ฝึกอะไรบ้างลูกตอนนี้
สวดมนต์ครับ
สวดมนต์เลย
สวดมนต์อืมคือสวดได้แบบว่าแม่นยำหรือยังคะ
อ๋อ
ยังครับ
ยังน้องก็ยังต้องแบบว่าใช้ความพยายามอีก
ครับผม ถามพี่เนตต่อเลยครับว่าในปีนี้ฮะเป็นปีที่3แล้วแตกต่างจากปีที่1ปีที่2ยังไงครับ
ครับผม แตกต่างอันดับแรกเลยก็คือปีนี้จาก 9 เป็น 12
ครับผม
ค่ะ
นะครับก็เราเพิ่มปริมาณแล้วก็เราเป็นธรรมสัญจรนั่นหมายถึงว่าคนจากทั่วประเทศสามารถเข้ามาบวชในโครงการคราวนี้ได้เพราะว่า
อืม
อืม
ปีที่ 1 ปีที่ 2 จะเป็นกรุงเทพและปริมณฑล
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ได้รับความเมตตาธรรมบวชที่วัดพระราม 9 แต่ปีนี้เราได้ไปที่สัญจรไปที่เชียงราย
ครับผม
ทางเหนือ
อืม
อืม
ก็ได้ความเมตตาธรรมจากท่านววชิระเมธีมาเป็นพระอาจารย์ใหญ่ให้เลยมาคุมการเรียนการสอน เนื้อหาในการเรียนทั้งหมดท่านวเป็นคนออกแบบหลักสูตรทั้งหมดเลยซึ่งนั่นหมายถึงว่าเด็กๆทุกคนจะได้รับคอนเทนต์อย่างมากมายเกี่ยวกับเรื่องธรรมะ
อื้อฮือ โอ้โ
แล้วก็
อืม
ฮ
มีทีมคณะวิทยากรต่างๆทั้งฆราวาสทั้งฝ่ายสงฆ์เข้ามาแบบคับคั่งเด็กๆทุกคนได้รับคอนเทนต์แบบเต็มๆ
อืม โอ้โฮ
เพราะ
นะคะ
แน่นกันเลย
ฉะนั้นในปีนี้ทั้งน้องๆเองคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองรวมถึงคนที่ติดตามโครงการนี้
ครับผม
ค่ะ
นะครับได้รับประโยชน์เต็มๆนะฮะ
อืม
ทีนี้เนี่ยหลายๆคนบอกว่าอยากติดตามจังเลยโครงการดีๆแบบนี้ฮะจะติดตามอะไรยังไงได้บ้างครับพี่เนทครับ
ติดตามอย่างอันดับแรกเลยก็คือติดตามการถ่ายทอดสดนะคะที่ช่อง True Vision 60 แล้วก็
ค่ะ
HD 110 นะคะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งคือบนเว็บไซต์
อืม
ครับผม
ค่ะ
trueplookpanya.com/littlemonk นะคะก็
อ
ครับผม
ติดตามเข้าไปดูได้แล้วก็ยังมี
ืม
Facebook Instagram ต่างๆที่เข้าไปดูได้หรือบนแอปพลิเคชัน ทรูปลูกปัญญา หรือบนสามเณรปลูกปัญญาธรรมเป็นฟรีแอปพลิเคชัน
ค่ะ
ครับผม
ทุกอย่างสามารถติดตามเข้าไปดูได้ทั้งหมดทุกช่องทาง
อืม
อ
โอ้โฮสุ
นะคะ
ืม
ดยอดมากๆเลย
ไปเรียนรู้ว่าน้องว่านจะเป็นยังไงจะผ่านภารกิจได้หรือไม่
จะผอมไหมออกมาจะเป็นยังไงนะคะยังไง
อ่
นะคะ
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับน้องๆสามเณรครูปลูกปัญญานะคะว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างเนาะ
า ครับผม ครับผม ก็อย่าลืมติดตามนะฮะสำหรับแฟนๆรายการของเราหรือว่าใครบางคนอาจจะเสียดาย
ค่ะ
ปีหน้าลองดูลองไปสมัครดูนะครับน้องๆเองก็อาจจะเป็น1ใน12คนปีหน้าก็ได้นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เนตรนะครับแล้วก็
อา ใช่เลยค่ะ
ครับผม
น้องๆนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ติดตามกันได้แล้วก็พี่เนตรถ้าเกิดว่ามีโครงการดีๆแบบนี้แวะมาที่รายการกับ
ได้เลย
อา
เราอีกนะ
ครับยินดีเลยครับ
ใช่เลยค่ะพี่ป๋อแต่ที่สำคัญนะคะมีหนังสือด้วยนะคะหนังสือ
ครับผม
อ๋อใช่เลย
สามเณรปลูกปัญญานะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นไตรสิกขานะคะแล้วก็โอ้โฮมีวางขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วนะ
อันนี้เนี่ยทางทีมงานบอกว่าเป็นชุดที่2นะ
ใช่ character ของเด็กปีที่2เนี่ยแหละเอามาทำเป็นหนังสือรวมเล่มเป็นไตรสิกขา
อืม ค่ะ
ครับผม
นะคะหาซื้อ
อืม
อ๋อ
ได้ที่เซเว่นทุกสาขาแล้วก็บน
อ๋อ
True Coffee ทุกสาขาเช่นเดียวกัน
อา
ครับผม
งั้นก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะ
ฝากไว้ด้วย ขอบคุณ
ขอบคุณ
สวัสดี
ครับ
ค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดี
และช่วงหน้า
ค่ะ
ค่ะ
ครับความสนุกยังมีอีกมากมายทีเดียวครับน้องๆอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเดี๋ยวกลับมาเจอกันใน ThinkZone Show
สอนโชว์